สวัสดีครับ เตะติดเทรนขอนำเสนอ ข่าวภาคค่ำวันนี้ครับ ติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา กับ 3 ประเด็นสำคัญที่ต้องจับตาครับ เริ่มที่ฮุนเซนนะครับ ออกโรงโต้ข่าวแรง ยืนยันกัมพูชานะครับ ไม่ใช้ทหารรับจ้างสู้รบกับไทย ชี้ในประเทศมีเพียงนักท่องเที่ยว และแรงงานต่างชาติ พร้อมปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องทหารต่างชาติอย่างชัดเจน ต่อด้วยฝั่งไทยครับกองทัพย้ำ3เงื่อนไขหยุดยิง แนะจับตาท่าทีว่ากัมพูชาจะตอบรับหรือไม่ พร้อมคอนเฟิร์ม ยกเลิกเคอร์ฟิวจังหวัดตราด หลังควบคุมสถานการณ์ได้ และแจ้งข่าวลวงที่กำลังแพร่สะพัด ปิดท้ายด้วยรายงานจากพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 ครับ ประเมินสถานการณ์ล่าสุด พบกัมพูชาใช้ยุทธวิถี ยิงแล้วย้ายฐาน บางจุดสูญเสียความสามารถในการรบอย่างชัดเจน โดยเฉพาะพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญที่ต้องจับตาเป็นพิเศษ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมสถานการณ์ค่ำวันนี้ครับ ไปติดตามรายละเอียดทีละประเด็นกันครับ เริ่มต้นที่ข่าวแรกครับฮุนเซนรีบปฏิเสธเขมรไม่มีทหารรับจ้างจริงหรือ ทั้งที่หลักฐานฝรั่งโผล่เต็มโซเชียล ฟังคำพูดนี้แล้วนะครับ หลายคนอาจจะเชื่อ แต่หลายคนผมเริ่มไม่แน่ใจแล้ว ฮุนเซนนะครับออกมายืนยันเสียงแข็งกัมพูชาไม่มีทหารรับจ้าง ไม่มีทหารรัสเซีย มีแค่นักท่องเที่ยวต่างชาติ แต่คำถามคือ แล้วภาพแล้วคลิป แล้วหลักฐานที่โซเชียลเจอมันคืออะไรฮุนเซนนะครับโพสต์เฟซบุ๊กในวันที่ 16 ธันวาคม ปฏิเสธว่าไม่มีทหารต่างชาติหรือทหารรับจ้าง ย้ำว่าไม่มีที่ปรึกษาทหารตั้งแต่ UNTAC ถอนตัวปี 1993 ยอมรับแค่การฝึกซ้อมทางการทหารตามรอบความร่วมมือ ชาวต่างชาติในกัมพูชาเท่ากับนักท่องเที่ยว นักลงทุน แรงงานไม่เกี่ยวกับการสู้รบ นี่คือคำพูดทั้งหมดของเขานะครับ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ คำพูดของฮุนเซนนะครับฟังดูสวยมาก แต่ปัญหาคือมันขัดกับสิ่งที่โซเชียลเห็นครับ ในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับ มีทั้งคลิปเสียงชาวต่างชาติที่เป็นฝรั่งนะครับ ที่มีเสียงแทรกในวอลของฝั่งไทยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับโดรน เพราะว่ากัมพูชานะครับไม่เก่งเรื่องเทคโนโลยี ถ้าบอกว่าเป็นนักท่องเที่ยวถามหน่อยครับว่านักท่องเที่ยวคนไหนพกอุปกรณ์ทางการทหาร นักลงทุนคนไหนอยู่ในพื้นที่ปะทะ จุดที่น่าสงสัยที่สุดนะครับคือฮุนเซนเลือกปฏิเสธคำว่าทหารรับจ้าง แต่ไม่ได้อธิบายให้ชัดครับว่าคนต่างชาติที่โผล่ในพื้นที่คือใคร เข้ามาควบคุมอะไร ใครเป็นคนอนุญาต การพูดว่าไม่มีทหารต่างชาติ ไม่เท่ากับไม่มีคนต่างชาติถืออาวุธ นี่คือช่องว่างของคำพูดครับ การออกมาพูดเร็วและแรงแบบนี้ ผมมองว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะถ้ายอมรับว่ามีทหารรับจ้างจริง ผลมันจะลามไปถึงความมั่นคงภูมิภาค การถูกจับตาจากนานาชาติ ภาพลักษณ์รัฐบาลกัมพูชาโดยตรง ดังนั้นนะครับ ทางเลือกเดียวก็คือปฏิเสธทุกอย่างเอาไว้ก่อน แบบนี้ใครจะไปเชื่อมึงล่ะครับ หลักฐานมันมีเต็มๆ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับกองทัพส่งสัญญาณแรงหยุดยิงได้ถ้ากัมพูชาทำจริงจับตา3เงื่อนไขชี้ชะตาชายแดนสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับตอนนี้ไม่ใช่เรื่องของคำพูดสวยๆแล้วกองทัพไทยพูดชัดมากครับว่าหยุดยิงได้แต่ต้องทำจริงไม่ใช่รับปากและมี3เงื่อนไขที่กัมพูชาต้องตอบให้ชัดนะครับวันนี้เรามาแยกให้เห็นกันตรงๆครับว่านี่คือการเปิดทางสันติหรือการกดดันแบบขั้นสุดครับกองทัพไทยย้ำนะครับว่ายังไม่หยุดยิงทันทีต้องรอดูว่ากัมพูชาจะตอบรับ3เงื่อนไขหลักหรือไม่ยืนยันสถานการณ์ชายแดนยังมีการปะทะเป็นช่วงๆฝ่ายไทยยังคงตอบโต้ตามความเหมาะสมครับ confirm ยกเลิกเคอร์ฟิวจังหวัดตราดควบคุมสถานการณ์ได้แล้วแจ้งข่าวลวงจับทหารไทยยึดพื้นที่ไม่เป็นความจริงผมมองว่าการแถลงครั้งนี้ของกองทัพบกนะครับไม่ใช่แค่รายงานสถานการณ์แต่มันคือการวางเงื่อนไขทางการเมืองและความมั่นคงเงื่อนไข3ข้อไม่ได้ตั้งมาเพื่อต่อรองครับแต่มันคือการบอกว่าถ้าจะหยุดยิงต้องยอมรับความจริงก่อนว่าใครเป็นฝ่ายรุกหยุดต้องหยุดจริงไม่ใช่หยุดเพื่อเอาเวลาและทุ่นระเบิดคือเส้นแดงเรื่องมนุษยธรรมพูดง่ายๆก็คือถ้ากัมพูชานะครับยังไม่ขยับตามนี้การหยุดยิงก็ยังไม่เกิดกองทัพพูดประโยคหนึ่งที่สำคัญมากครับว่าฝ่ายไทยจะไม่หยุดยั้งการตอบโต้และจะผลักดันให้ออกจากพื้นที่นี่คือการย้ำว่าไทยไม่ได้ตั้งรับอย่างเดียวและจะไม่ยอมให้การเจรจาถูกใช้เป็นเครื่องมือล่วงเวลาการยกเลิกเคอร์ฟิวจังหวัดตราดนะครับผมมองว่าสัญญาณความมั่นคงของฝ่ายไทยควบคุมพื้นที่ได้ไม่ต้องสร้างความตื่นตระหนกแยกชัดระหว่างพื้นที่ปะทะกับพื้นที่พลเรือนอันนี้ช่วยลดแรงกดดันประชาชนได้เยอะมากครับคาดการณ์นะครับหลังจากนี้มี3ทางเลือกชัดๆ 1. กัมพูชาตอบรับครบเปิดทางหยุดยิงจริงรับบางข้อสถานการณ์คาราคาซังไม่รับเลยการปะทะยังมีต่อพร้อมแรงกดดันนานาชาติและถ้าข่าวปลอมยังถูกปล่อยต่อนะครับการสื่อสารของกองทัพจะเข้มข้นขึ้นอย่างแน่นอน เรามาปิดท้ายกันที่ทพ.2 กัมพูชายิงแล้วหนีบางจุดใกล้หมดสภาพรบปราสาทตาเมือนส่อแตกจริงรายงานฉบับนี้นะครับไม่ใช่แค่รายงานสถานการณ์ธรรมดาแต่มันเป็นรายงานที่สะท้อนว่าเกมในสนามกำลังเปลี่ยนกองทัพภาคที่2นะครับประเมินชัดบางพื้นที่ของกัมพูชาเริ่มสูญเสียความสามารถในการรบแล้วจริงๆและนี่คือสัญญาณที่แรงที่สุดตั้งแต่ปะทะกันมาครับประเมินสถานการณ์8วันที่ผ่านมาครับกัมพูชาปรับรูปแบบการรบอย่างต่อเนื่องใช้ยุทธวิธีนะครับยิงแล้วเคลื่อนย้ายฐานเส้นทางส่งกำลังบำรุงหลายจุดถูกตัดบางพื้นที่เริ่มขาดกระสุนอาวุธและยานเกราะมีการเตือนประชาชนเรื่องโดรนดัดแปลงเป็นระเบิดเอาแบบไม่ต้องใช้คำศัพท์ทหารเยอะนะครับยิงแล้วย้ายฐานแปลเป็นภาษาคนดู ง่ายๆก็คือยิงเสร็จแล้วอยู่ต่อไม่ได้กลัวโดนยิงโต้ไม่มีพื้นที่ปลอดภัยให้ตั้งหลักนี่ไม่ใช่แค่การรบเชิงรุกครับแต่มันคือการเอาตัวรอดจุดที่น่าจับตาที่สุดนะครับพื้นที่ปราสาทตาเมือนรายงานใช้คำแรงมากครับว่าสูญเสียขีดความสามารถในการรบอย่างชัดเจนคำนี้ภาษาทหารนะครับหมายถึงขาดอาวุธขาดกระสุนขาดการสนับสนุนไม่สามารถทำการรบต่อเนื่องได้เหลือแค่2ทางเลือกนะครับถอนตัวหรือสู้แบบรักษาเกียรติเป็นระลอกสุดท้ายภาพรวมสนามรบตอนนี้นะครับช่องบกตั้งรับเต็มรูปแบบรอเวลาช่องอานม้าบังคับบัญชามีปัญหาเสี่ยงแตกสัตตโสมดวนตรวนซ้ำแต่ยิงหนีเสียความได้เปรียบเส้นส่งกำลังถูกตัดเกมยาวลำบากพูดตรงๆเลยนะครับตอนนี้ฝ่ายไทยคุมจังหวะสนามได้มากกว่าประเด็นที่ต้องเตือนประชาชนนะครับเรื่องโดรนดัดแปลงเป็นระเบิดอันนี้ไม่ใช่ข่าวเล็กนะครับมันแปลว่าการรบเริ่มใช้ต้นทุนต่ำเสี่ยงต่อพลเรือนอย่างมากใครเจอซากโดรนห้ามเข้าใกล้อย่างเด็ดขาดครับนี่คือสนามรบยุคใหม่ที่พลเรือนโดนลูกหลงได้ง่ายมากครับคาดการณ์นะครับถ้าภาพนี้ยังดำเนินต่อไปมี3แนวโน้มชัดๆครับ 1. กัมพูชาจะถอยบางจุดเพื่อรักษากำลัง 2. บางพื้นที่จะสู้แบบหน่วงเวลาเพื่อศักดิ์ศรีและ 3 นะครับแรงกดดันให้ยอมรับเงื่อนไขหยุดยิงจะเพิ่มขึ้นแต่ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับว่ากัมพูชาจะเลือกรักษากำลังหรือว่ารักษาแนวหน้า แฟนๆคิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาตัวเองให้มั่นคงนะครับสำหรับคนที่อยู่ใกล้เขตแดนเป็นกำลังใจให้ครับ